สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ เกาะ Nami อยู่ตรงที่ เขามาทำเรื่องอะไรนะ Winter Love Song เดี๋ยวจะเห็น คนสองคนกอดอยู่ข้างหลังตรงนู้น เห็นไหมฮะ ตรงนี้ ก็ด้านหลังนี้จะเป็น โซนของต้นไม้ ที่มันจะเป็นแนวฮะ นี่ฮะจะเป็นแนว โชคดีมากที่ครั้งนี้มาหิมะตกก่อนล่วงหน้า1วันนะฮะ เห็นว่าหิมะขาวโพลนเลย คนก็เยอะ เดี๋ยวจะเดินพาไปดูหุ่นตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก เป็นประมาณว่ากำลังบีบนมให้ลูก แล้วลูกก็ยืน ดูดอยู่ นี่ฮะ อยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร นี่ เป็นเด็ก ดูดนม อากาศนะครับ แบบเย็นมากๆ ที่ดูจากสภาพอากาศมันอยู่ที่ประมาณ-6ฮะตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงกลับไปที่โรงแรมแล้วก็ไปพักผ่อนก่อน แล้วก็จะไปหาเสื้ออีกสักตัวหนึ่งมาลองไว้ข้างในเพราะว่าหนาวมากจริง เดี๋ยวถ้าได้ไปที่ไหนน่าสนใจเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะครับ